โอเคก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียวหยาบนะ และคลิปนี้ก็ไม่ตัด โอ บี เอส ไม่ตัดอะไรทั้งนั้น ไม่ตัดทิ้งแม่งเลย ตอนนี้คือผมเล่นมา เจ็ดร้อยสามสิบห้า วันนะ เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด กันยานะครับ สามสิบเอ็ด กันยายน ซึ่งอัปเดตเมื่อคืนประมาณตีหนึ่ง ก็คือไอ้เนี่ยผมเปิดเครื่องการทำงานเครื่องข้ามเวลากลางคืนใช่ไหมเนี่ยถ้ามันทำเงี้ยมันเรืองแสงแล้วมันกำลังหมุนอยู่เนี่ยคือมันกำลังทำงานอยู่ถูกไหมครับ แต่พอมันกลางคืนเนี่ย มันไม่ทำงานให้ผม ดู ดูครับ นี่ นี่ อะไรของมัน นี่ ใคร ใครรู้อะไรแบบ ตอนเนี้ยเกิดปัญหามากผมพันวัน สองพันวัน มีปัญหา <laughs> ใครก็ได้ช่วยผมด้วย แม่ง โอ้มีเจมแดงแม่งยี่สิบเก้าอันละไร้ประโยชน์จัดเลยตอนเนี้ย <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย ใครก็ได้ช่วยผมด้วย ถ้าใครรู้อะไรก็คอมเมนต์ด้วยนะ ฝากคอมเมนต์ด้วย ใครรู้อะไร ด่วนๆเลย หรือมันบั๊ก หรือมันยังไง